เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota Corona ครับที่ สวยๆนะครับคันนี้ รถพร้อมใช้ครับเครื่องดีเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนๆไม่เคยแก๊สขับทางไกลได้สบายๆเจ้าของทำมาให้เรียบร้อยครับจบทุกอย่างเอาไปใช้งานกันได้เลยเล่มเอกสารชุดโอนครบภาษีไม่ขาดครับสีสันสวยเงางามตามรูปนี่นะครับ เป็นสีขาวดำอย่างสวยครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับราคาเปิดมาเพียง 36,000 บาทเท่านั้นเองเอาไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายๆ ครับสวยๆครับสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่หนองจอกนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษีไม่ขาด เครื่องเกียร์ดี 36,000 บาทเท่านั้นเองสุดคุ้ม บอดี้สวยๆไม่มีชนหนัก เก็บซอกหลืบเดิมๆ ภายในเบาะผ้าสภาพดีเลยนะครับไม่ขาด ทั้งหน้าทั้งหลังครับเบาะไม่ขาดเครื่องเดิมๆแห้งๆครับ CA 1,600 cc เป็นหน้าต่างมือหมุนนะครับคันนี้แต่เป็นเกียร์ออโต้ครับมีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วย คุ้มๆครับสนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ